คำถามเหมือนกันนั่นแหละ สูตรกูไม่เขียนรอไว้ละกันนะคิดทีละอันเลย เอาทีนี้เรามาดูข้อมูลกันก่อน ความเร็วเชิงมุมบอกมาตรงๆอ๋อโอเมก้า เท่ากับพาย เรเดียนต่อนาที แอมพลิจูดก็บอกมาตรงๆเท่ากับหกเมตรแต่ตรงนี้แหละ นี่ อันนี้จะเป็นการ บอกใบ้ เฟสหรือมุมเริ่มต้น มาดูกัน ในการเริ่มต้น เริ่มต้นก็คือเวลาจะเท่ากับศูนย์ อยู่ห่างจากจุดสมดุลคำว่าอยู่ห่างจากจุดสมดุลอันนี้ก็คือ การ กระจัด x เริ่มต้นจากสูตรการกระจัดแบบเต็มๆเลย การกระจัดเท่ากับ a sin โอเมก้า t บวกด้วยเฟสเริ่มต้น แบบนี้ ซึ่งนะตอนเริ่มต้นเวลาเป็นศูนย์เนี่ยการกระจัดของเขาคือสามรูทสาม แอมพลิจูดเท่าไหร่แอมพลิจูดหก แล้วก็ไซน์ โอเมก้าคืออะไรโอเมก้าก็คือพาย เวลาเริ่มต้นก็คือศูนย์บวกกับมุมเริ่มต้นนี้ฉะนั้นก้อนนี้ทั้งก้อนมันก็กลายเป็นกลายเป็นศูนย์ ฉะนั้นเอาหกย้ายไปหารฝั่งนู้นสามรูทสามส่วนหก อันนี้จะกลายเป็นไซน์มุมเริ่มต้น จากตรงนี้ ไซน์มุมเริ่มต้นเราต้องเท่ากับ รูทสามส่วนสอง แล้วถามไซน์มุมอะไรเท่ากับรูทสามส่วนสอง แล้วก็นับนิ้วถูกไหม นับนิ้วให้ทางฝั่งซ้ายของเรามีสามนิ้วก็ได้หกสิบองศา แบบนี้ ฉะนั้นมุมเริ่มต้นตรงนี้ก็คือหกสิบองศา แต่ถ้าเป็นของเรื่องนี้สังเกตดูมันจะเป็นเรเดียนเนี่ยหกสิบองศาเนี่ยคือมันจะเป็นพายส่วนสาม จำเร็วๆเลยหก หกจะคู่กับสาม หกสิบองศาคือพายส่วนสามดังนั้นสามสิบองศาก็มีค่าเท่ากับพายส่วนหกเรเดียน ลักษณะอย่างเงี้ย สามคู่กับหกหกคู่กับสามถ้าเจอองศาที่มันเป็นหกสิบองศาก็ตีไปเลยพายส่วนสามถ้าเจอองศาเป็นสามสิบองศาก็เป็นพายส่วนหก นะ เริ่มต้นเรารู้แล้วเฟสเริ่มต้นก็คือหกสิบองศาแต่เราใช้พายส่วนสามอ่ะจากการคำนวณได้แล้ว มุมเริ่มต้นเท่ากับพายส่วนสามเรเดียน ดังนั้นการกระจัดการกระจัดก็เท่ากับ a sin โอเมก้า t บวกด้วยมุมเริ่มต้น อ่ะ a ก็คือหก sin อ้าวโอเมก้าก็คือพาย เวลานี่ผ่านไปสี่วิก็ คูณกับสี่แล้วก็บวกด้วยมุมเริ่มต้นก็คือพายส่วนสาม จากนี้ก็จะกลายเป็นหก ไซน์ แล้วก็สี่พายบวกพายส่วนสาม แล้วลักษณะนี้นะเอาแบบเร็วๆนะในการหาค่าไซน์กับคอสที่มุมพายที่เป็นเลขจำนวนเต็มอย่างเงี้ย เรา ไม่ต้องมองตรงนี้เป็นหลักนะแค่ตอนแรกนะ เอาเฉพาะเรื่องตัวเลขตัวเลขเนี่ยมันจะเอาตรงนี้มาใช้ได้เลยไซน์ พายส่วนสาม ก็คือไซน์หกสิบเนี่ยเอามาใช้ได้เลย แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูว่ามุมที่โจทย์ระบุเนี่ยตำแหน่งมันอยู่ตรงไหนแล้วค่อยใส่บวกลบของจตุภาคเขา นะแต่เริ่มต้นเนี่ยถ้าเจอถ้าเจอไซน์ พายที่เป็นจำนวนเต็มอย่างเงี้ยแล้วก็บวกด้วยมุมอะไรสักอย่างหนึ่งเอาตัวเลขของไซน์หกสิบมาวางกองไปก่อนได้เลยไซน์หกสิบก็คือรูทสามส่วนสองถูกปะ ก็เอารูทสามส่วนสองมากองไว้ก่อน แบบนี้ แล้วก็ตัวเลขข้างหน้าก็คือหกปกตินั่นแหละทีนี้เดี๋ยวมาดูตำแหน่งจริงๆเขาอยู่ตรงไหน ไอ้ตัวนี้เป็นเรื่องของตรีโกณและ เริ่มต้นจะอยู่ที่สี่พายก่อนสี่พายคือพายที่เป็นเลขคู่พายที่เป็นเลขคู่อยู่ตำแหน่งตรงนี้ แล้วบวกตรงเนี้ยบวกเนี่ยมันจะเป็นการบอกว่าหมุนตอบลักษณะของทวนเข็มทวนเข็มก็คือมาทางนี้ มาทางนี้อีกหกสิบองศาก็จะอยู่ตำแหน่งตรงนี้แหละอ่าโอเคพออยู่ตำแหน่งตรงนี้ไซน์ให้เอาค่าของ y ซึ่ง y จตุภาคหนึ่งเนี่ย y ตรงนี้มันจะเป็นบวกนะตรงนี้คือค่าบวก ก็ตัดตัดพอตัดตัดเสร็จปุ๊บเอาสองหนึ่งสองสองสามหกก็กลายเป็น สาม รูทสามเมตร ข้อมูลที่บอกมาตรงๆก็มาเขียนก่อนแต่เราจะต้องหาเฟสเริ่มต้นก่อนนะ พอได้เสร็จปุ๊บค่อยมาดูคำถามของการกระจัดคืออะไร เอาสูตรการกระจัดที่ขึ้นอยู่กับเวลามากองกองไว้เลยแล้วก็แทนค่าตัวเลขเออนี่เขาบอกมาอีกอันนึงนะเวลาเท่ากับสี่วิ แล้วก็แทนค่าตัวเลขที่ที่เราหาเองได้ทั้งที่เขาบอกมาแล้วก็เราคิดมาเรื่อยๆจะยุ่งตอนที่เป็นตรีโกณนิดหน่อย นะ อ้าวคำถามต่อไปความเร็วไอ้ตัวนี้ครูครูค้างไว้นะ คือถ้าสมมุติว่ามันเป็นมันเป็นว่าเวลาเดียวกันเนี่ยที่เวลาเดียวกันตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นการกระจัดหรือความเร็วหรือความเร่งคือตำแหน่งของมันต้องอยู่ตรงนี้แหละ เพียงแต่ว่าการคำนวณค่าเนี่ยตัวเลขมันจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง อ้าวต่อไปเป็นความเร็ว ความเร็วเนื่องจากเวลา ความเร็วที่ขึ้นอยู่กับเวลาก็โอเมก้า a แล้วก็ cos โอเมก้า t บวกเฟสเริ่มต้น โอเมก้าคืออะไรเอาใส่ไป ค่า a คืออะไรใส่ไป cos ตามมาโอเมก้าก็คือ พาย t ก็คือสี่แล้วบวกด้วยมุมเริ่มต้นก็คือพายส่วนสาม อ้าวเขียนให้มันดูดีเข้าก็คือหกพาย cos สี่พายบวกด้วยพายส่วนสาม ยังไง ก็เหมือนเดิมอ่ะเหมือนเดิมคือถ้าเราเจอพายที่เป็นจำนวนเต็มนะตัวนี้เรายังไม่มองเรามองอันนี้ไปเลย คู่นี้ไปเลยพายส่วนสามคือหกสิบองศาแล้วเราก็เอาค่า cos หกสิบองศามาวางกองไว้ก่อน cos หกสิบองศานับนิ้วเอาได้หนึ่งส่วนสอง แล้วเดี๋ยวค่อยดูจตุภาคนะหกพายหกพายยังอยู่ที่เดิมเขา สี่พายบวกพายส่วนสามเรารู้แล้วอยู่ตำแหน่งนี้ แต่ cos cos เราต้องเอาค่าของ x มาใช้ซึ่งจตุภาคหนึ่ง x ของเราก็เป็นบวกนั้นตรงนี้ก็คือบวก เราก็สองกับหกก็ตัดกันปกติสอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก ก็ได้มาเป็น สามพาย หน่วยของความเร็วเมตรต่อวินาที ลักษณะนี้ อ้าวอันสุดท้ายสำหรับข้อสิบเจ็ดก็คือความเร่ง ข้อมูลฝั่งซ้ายมือครบถ้วนอยู่แล้วแล้วก็ไอ้ตรงกราฟวงกลมหนึ่งหน่วยสำหรับตรีโกณก็ยังใช้ได้อยู่แต่สูตรเราเปลี่ยนนิดหน่อย ถ้าเป็นความเร่งที่ขึ้นอยู่กับเวลา สูตรของเราคือลบโอเมก้ากำลัง สอง เอ แล้วก็ไซน์โอเมก้า t บวกด้วยมุมเริ่มต้น แทนค่าปกติลบคือลบโอเมก้าก็คือพายยกกำลังสอง a ก็คือหก นี่ก็เป็นไซน์โอเมก้าคือพายเวลาคือสี่ บวกด้วยมุมเริ่มต้น นี้เขียนให้มันดูดีเข้าก็เป็นลบหกพายกำลังสอง แล้วก็ไซน์สี่พายบวกพายส่วนสาม อ่ะพูดซ้ำเหมือนเดิมถ้าเจอพายที่เป็นจำนวนเต็ม พายอยู่กับจำนวนเต็มให้มองอันนี้เลย อันนี้คือไซน์หกสิบไซน์หกสิบเอาตัวเลขลงมาก่อนก็คือรูทสามส่วนสอง ส่วนข้างหน้าก็ค้างไว้ปกติ เราค่อยมาดูตำแหน่งมันอยู่ตำแหน่งนี้ไซน์ต้องอ่านค่าของ y ค่าของ y จตุภาคหนึ่ง y เป็นบวกอ่ะโอเคอันนี้ก็คือบวก แล้วก็ตัดตัวเลขปกติอ่ะสอง หนึ่ง สอง สอง สาม หกก็คำตอบของความเร่งก็จะเป็น ลบ สามรูทสามพายกำลังสองแล้วก็หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสอง
แล้วข้อเนี้ยเราเราหาไอ้ข้อหนึ่งย่อยได้แล้วอะไอ้การกระจัดได้แล้วอะ
อ่ะ
แล้วเราก็ ข้อสองข้อสามคิดจากไอ้นี้ได้ปะ ความเร็วจากการไอ้ความเร็วณตำแหน่งแล้วก็ความเร่งณตำแหน่งอะ
เออใช่อ่ะลองดูลองดู
จะได้ไม่ต้องมานั่งปวดหัวไซน์คอสอีกสองอัน
เอออ่ะได้ใช่เลย อันนี้ลองนะ เมื่อกี้เราได้แลกการกระจัดออกมาเป็นเป็นสามรูสาม เนาะดังนั้นถ้าเป็นของ ความเร่ง ความเร่งที่เรารู้การกระจัดแล้วก็จะเป็น O ลบโอเมก้ากำลังสอง x ใช่ ลบก็คือลบโอเมก้าก็คือ ก็คือพายพายกำลังสอง x ก็คือสามรูสามใช่จบเลย ถูก เหมือนกันเป๊ะ นะ แต่ถ้าเป็นความเร็ว ความเร็ว ก็คือโอเมก้าแล้วก็ root a กำลังสองลบ x กำลังสองอันนี้ก็จะยุ่งนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร ลองดูนะโอเมก้าคือพาย a กำลังสองก็คือหกกำลังสอง ส่วนนี้คือสาม root สาม กำลังสอง อ่ะพายคือพาย อันนี้เป็นสามสิบหก ถ้าเจอกำลังสองไอ้เจ้านี้ก็จะกลายเป็นเจอกำลังสองก็กลายเป็นเก้าไอ้เจ้านี้เจอกำลังสองก็จะกลายเป็นสามถูกปะ เก้าสามเก้าสามยี่สิบเจ็ดลบด้วยยี่สิบเจ็ด ก็เป็นพายแล้วก็อันนี้จะเป็นเก้าโอเค พอเก้าออกมาก็เป็น เป็นสามพาย อ่ะโอเคได้ถ้าอย่างนั้นก็ แล้วแต่ถนัดเลยแต่เมื่อกี้ครูยกตัวอย่างเพื่อให้ดูสูตรเกี่ยวข้องกับพวกภาษาคอร์สนะ โอเคงั้นไอ้เรื่องนี้ข้อนี้จบแล้ว